ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาดูกล่องนี้กันครับ ตัวนี้จะเป็น Peacemaker ของ McFarlane นะครับเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้ากล่องก่อนนะครับ เห็นไหม Peacemaker ตัวนี้มันจะอยู่ในหนังเรื่อง Suicide Squad นะครับ แล้วก็ Peacemaker ตัวนี้เขาจะมีซีรีส์เป็นของตัวเองด้วยนะ ชื่อซีรีส์เนี่ยก็ตามชื่อตัวละครเลยนะครับ ก็คือซีรีส์ Peacemaker นะฮะ ลองไปหาดูได้สนุกดีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ Peacemaker กล่องนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะได้แขนของ Nanaue มาด้วยนะ สองแขนนะฮะ ก็คือมันจะเป็น buff นั่นแหละนะฮะ เป็น Collection buff นะครับ เนี่ยเป็นตัว King Shark นะ ก็คือเราต้องเก็บให้ครบทั้งสี่ สี่กล่องนะฮะ ถึงจะได้ตัว buff ตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนะ นี่ด้านข้างก็จะเขียนว่า Peacemaker นะฮะ ดี ซี Multiverse McFarlane นะครับ นี่ฮะ นี่เห็นปะ The Suicide Squad นะฮะ ก็คือออกมาจากหนังเลยนะฮะ ออกมาจากหนัง Suicide Squad เลยนะฮะ นี่ Peacemaker นี่ด้านหลังก็จะเป็น artwork แบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะ กล่องเนี้ยเราจะได้แขนมาสองแขนของนานาเวนะครับ อุ้ย เห็นปะ ของ King Shark นั่นแหละนะครับ เนี่ย มันจะมีพวกลายของเขาก็คือจะมีสี่ สี่ตัวนะครับ ก็จะมี Polka Dot Man มี Bloodsport แล้วก็มี Harley Quinn นะครับ เก็บครบทั้งสี่ตัวนี้รวมถึงไอ้ Peacemaker ด้วยนะ มันก็จะเอามาประกอบกันนะฮะ เอามาประกอบรวมกันเป็นนานาเวตัวนี้นะครับ นี่เห็นปะ มีส่วนขา ส่วนแขน ลำตัวแล้วก็หัว ตัวเนี้ย กล่องเนี้ย Peacemaker กล่องเนี้ยเราได้แขนมานะครับ เปิดกล่องมาเราก็จะเจอตัว Peacemaker นะฮะ นอนอยู่ในถาดใสแบบนี้นะครับ ก็จะมีดาบหนึ่งเล่มนะฮะ แล้วก็มีแขนของนานาเวสองแขนนะครับ นี่ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดนะฮะ แล้วก็จะมีฐานยืนแถมมาให้หนึ่งฐานนะครับ เป็นฐานวงกลมนะฮะ ตรงนี้เขียนว่า ดี ซี อ่ะมาดูดาบของ Peacemaker กันก่อนนะครับ Peacemaker เนี่ยเขาก็จะแถมอาวุธมาให้หนึ่งชิ้นนะฮะ ก็จะเป็นดาบแบบนี้นะฮะ ตัววัสดุดาบนะก็จะเป็นยาง พี วี ซี นะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะ detail ก็จะประมาณนี้ งอได้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นยางนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมี buff แขนของ King Shark นะฮะ เนี่ยให้มาสองแขนแบบนี้นะ โอ้ยใหญ่มากนะ เดี๋ยวให้เทียบเทียบดู เนี่ย แขนของนานาเวเนี่ย เท่าตัวของไอ้ Peacemaker เลยนะ เนาะ เออ ตัวเนี้ยมันจะเป็นยางนะครับเพื่อนๆ วัสดุเนี่ยจะเป็นยาง พี วี ซี นะ มีน้ำหนักเลยนะ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลยทีเดียวนะครับ เออ เดี๋ยวอีกสามตัวที่เหลือต้องไล่เก็บให้ครบนะ เราจะได้นานาเวหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เราก็ได้แขนมา ตัวนี้หมุนได้เว้ย เออ เนี่ย ไอ้ราชาฉลามขาวนะฮะ <laughs> เนาะโอเค เดี๋ยวค่อยไล่เก็บไอ้สามตัวที่เหลือนะ เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบตัว King Shark กันเนาะมาดู Peacemaker กันต่อเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู detail รอบๆก่อนนะ ว่า Peacemaker ตัวเนี้ยงาน McFarlane ตัวเนี้ยมันทำสีได้สวยขนาดไหนนะฮะ ผมมองว่า Peacemaker ตัวเนี้ย ทำสีออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ เออเหมือนกับหลุดออกมาจากหนังเลยนะฮะ เนาะตัวกล้ามตัวหน้าอกตรงเนี้ยเออคือก็คือแบบจอห์นซีน่าดีๆนี่เองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดู detail ใกล้ๆก่อนนะฮะ ตัวหน้าเนี่ยทำออกมาได้เกือบเหมือนนะ ผมใช้คำว่าเกือบเหมือนนะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีความเป็นของเล่นอยู่นะฮะ นี่ลงสีได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ หัวของไอ้ Peacemaker เนี่ยสามารถหมุนรอบได้นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่ได้เคยดูหนัง หรือว่าเคยดูหนังมาแล้วเนี่ย อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ Peacemaker เนี่ยมันใส่หมวกแบบนี้ทำไมวะ แล้วไอ้หมวกใบเนี้ยมันมีพลังไหมนะ ไอ้หมวกตัวเนี้ยนะฮะมันชื่อว่าหมวกบีคอนนะครับเพื่อนๆ มันมีพลังด้วยนะ มันมีพลังที่หลากหลายมาก แล้วมันก็มีหลายใบนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูซีรีส์ของ Peacemaker จะรู้นะครับ หมวกบีคอนใบเนี้ยคือแบบพลังเจ๋งมากนะฮะ โอเค หน้าตาประมาณนี้นะครับ การลงสีก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะ detail เนี่ยทำได้ดีมากๆนะฮะ แล้วก็เสื้อ detail ของเสื้อเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับ นี่ มีสัญลักษณ์ของอินซีด้วย นะ สัญลักษณ์ของ Peacemaker นะฮะ เพราะว่า ในซีรีส์ของเขาเนี่ยเขาจะมีเพื่อนสนิทอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ชื่อชื่ออิกลี่หรืออะไรสักอย่างแหละนะฮะ เป็นอินซีเป็นเพื่อนสนิทของเขานะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงเสื้อนะฮะ ก็จะมีแบบเป็น texture หน่อยๆด้วยนะ ทั้งตัวเลยนะครับ ไม่หน่อยละ เออ ทั้งตัวเลยนะ เนาะเป็นสักๆนะเนี่ยเห็นปะ อืม เป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะ ผมมองว่าเฮ้ยมันทำได้ดีมากๆเลยนะ นะให้ดู detail เสื้อก่อนนะครับ Peacemaker มันก็จะแต่งตัวแนวๆนี้แหละนะฮะในซีรีส์นะ กล้ามโตๆนะครับ ใส่เสื้อรัดๆแบบนี้แหละ โอ้โห สวยอ่ะเนาะ สวยมากนะฮะ อืม ให้ดู detail ชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เสื้อเนี่ยแบบผมชอบนะ ผมชอบตรงเสื้อนะ มันเป็น texture ที่ดีมากๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูไล่ลงไปก่อนนะ นี่ detail ตรงเป้าตรงกางเกง ตรงเข็มขัดนะครับ ให้ดูรอบๆหมุนให้ดูก่อนนะฮะ นี่กางเกงก็จะเป็น texture นะ นี่เห็นปะ detail ค่อนข้างดีเลยนะตัวนี้นะ อืม นี่นี่ตรงเท้าใส่รองเท้าบูทสีดำนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า ส่วนจุดขยับแขนเนี่ยถือว่าจุดขยับเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะเพื่อนๆนี่แบบนี้เลย นะครับ แขนหมุนได้นะฮะ จุดขยับดีมากเพื่อนๆ เนี่ยตัวเนี้ย จุดขยับดีมากนะครับ ตามสไตล์ McFarlane เลยนะฮะ มือก็สามารถงอได้แล้วก็มือเนี่ยหมุนได้นะครับ ตรงข้อมือเนี่ยสามารถหมุนได้นะ ข้อศอกเนี่ยก็สามารถหักได้สองล็อกนะครับ มันจะมีสองล็อกเนี่ย เล่นมันเลยอะตัวเนี้ยนะครับ ข้อต่อดีมากนะฮะ นี่ ตรงเอว บิดได้แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ด้านหน้านี่ งัดขึ้นมาได้เอนได้แบบนี้เลยนะฮะ นี่กดลงได้แบบนี้นะครับ อืมสวยมากนะ แล้วก็ขายกได้ค่อนข้างสูงนะขานะ นี่แบบนี้เลยนะครับ สองข้างเลยนะ ไม่ค่อยติดนะครับ ไม่ค่อยติดตรงเป้านะฮะ นี่ยกได้ทั้งสองข้างแบบนี้เลย ข้อต่อเนี่ยดีมากนะฮะ เห็นปะ นี่งอได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ตรงข้อเท้านะฮะ ข้อเท้ากับปลายเท้าก็สามารถงอได้นะแบบนี้นะ ปลายเท้างอได้ ข้อเท้าก็เหยียดได้นะครับ นี่ แล้วก็ข้อเท้าหมุนได้นะ เอาไว้จัดจัดทรงจัดท่านะครับ จัดท่ายืนนะฮะ เพราะว่า Peacemaker ตัวเนี้ย ถ้าถ้าจัดไม่ดีเนี่ยมันยืนไม่ได้นะ ต้องจัดท่าดีๆนะครับ ยืนได้มั่นคงแน่นอนนะฮะ เพราะว่าตัวเนี้ยข้อต่อมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยข้อต่อแน่นดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ เนาะ นี่ให้ดาบมาด้วยหนึ่งชิ้นนะครับ ในเรื่องเนี่ย Peacemaker เขาก็ถือดาบด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ยดาบเล่มนี้แหละนะฮะ มันจะมีเป็นเวอร์อีกเวอร์ชันหนึ่งนะเป็นเป็นขวานนะฮะ น่าจะ น่าจะเป็นขวานของซีรีส์นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนังเนี่ย หนัง Suicide Squad เนี่ย จะเป็นดาบเล่มนี้นะครับเพื่อนๆ Peacemaker เขาจะถือดาบเล่มนี้แหละนะครับ นี่ เท่เลยทีเดียวนะฮะ
ส่วนสูงของฟิกเกอร์ Peacemaker ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆ ลองเทียบความสูงกับแบทแมนของ McFarlane นะครับ จะเห็นได้ว่า Peacemaker เนี่ยจะสูงกว่าแบทแมนนิดนึงนะ เพราะว่าแบทแมนเนี่ยมันน่าจะประมาณ สิบแปด เซนนะฮะ แต่ Peacemaker เนี่ยมัน สิบแปดจุดห้า เซนนะครับ ความสูงนะฮะ น่าจะสูงกว่าแบทแมนนิดนึงนะฮะ แต่ในหนังเนี่ยแบทแมนเนี่ย จะตัวใหญ่แล้วก็ตัวสูงกว่า Peacemaker นะ Peacemaker เนี่ยมันจะตันๆป้อมๆนะฮะ ไม่ได้สูงเวอร์แบบนี้นะ เออ เนี่ยสเกลของฟิกเกอร์เนี่ยแบทแมนจะเตี้ยกว่า Peacemaker นิดนึงนะครับ อ่า ลองเทียบกับไซบอร์กดูครับ ไซบอร์กเนี่ยเกือบเท่ากันเลยนะ เกือบเท่ากันกับ Peacemaker เลยนะครับ รู้สึกว่าไซบอร์กเนี่ยจะเตี้ยกว่า Peacemaker นิดนึงนะฮะ ก็คือประมาณประมาณแบทแมนอะนะ ไซบอร์กกับแบทแมนเนี่ยก็คือแบบสเกล สิบแปด เท่ากัน เพราะว่ามันเป็นลายของ Justice League นะครับ ส่วนไอ้ Peacemaker เนี่ยเขาจะเป็นลายของไอ้ Suicide Squad นะครับ มันก็จะแบบ คือมันก็แบบเป็นลายใกล้เคียงกันนะครับ สามารถเล่นด้วยกันได้นะฮะ
โอเคครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Peacemaker ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะ เพราะว่าหนึ่งแหละ จุดขยับดีนะฮะ จุดขยับดีนะฮะ เล่นมันนี่แหละ ขยับมันเลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะแน่นแต่ว่าไม่แน่นมากแล้วก็ไม่ได้หลวมมากนะครับ อืม แล้วก็การลงสี detail ต่างๆ ของชุดของหน้าของอะไรต่างๆ ทุกอย่างเนี่ย มันค่อนข้างทำออกมาดีนะ Peacemaker ตัวนี้นะ และผมก็ตั้งใจว่าจะเก็บให้มันครบซีรีส์เลยนะ เออ เป็นครบทีมเลย เนาะ เป็นแก๊ง Suicide Squad นะครับ ก็จะเหลือ Harley Quinn Bloodsport แล้วก็ไอ้ Polka Dot Man นะครับ เนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ